ไปซาเกี้ยวใส่
บ่ใส่มาใครจะไปใส่ยา
ใส่บ้านหนึ่งนะ
เออ
ที่เป็นดอกนะนะแห้งๆนะนะเขาอบมาแล้วครับเขาใส่มาแล้วใส่พวกที่จะพวกสไลด์พวกนี้มาแล้ว
เออใส่
แต่บ่แม่นมันจะบ่แม่นยาเสพนี่นะ
เออว่าเป็นไรครับ
เออ มันจะบ่แม่นยาเสพ
เอาเฮ็ดให้เอาแน่หน่อยป่ะ
เท้าน้ำเลือดเกลือเท้าน้ำ
เดี๋ยวไปลักไม้ไผ่ร้านเพชร หูอยู่นี่ล่ะ
เออ
ย่างไปเอาไปเห็นไป
ไป
ย่างไปบึดไป
นี่
เอาเฮ็ดให้เลยยังงามเลยยังดีเลยสำหรับคนเอามาเฮ็ดแบบดีๆนะ
พากันโสเหล่กันยามว่างครับ
ส่วนเรื่องซ่าครับ ไปสูบซ่ามาแรก
อืม
เหลืองเนี่ย
ตามไพ่ตามไพ่โลกโควิดโควิด
มวย เขาสูบได้บ่สูบซ่าอยู่นี่ได้แม่นบ่
ได้แล้วเนาะ
เพราะว่ามันโล่งเด้โล่งดังโล่งโล่งดังโล่งคอ
จังหวะเนี่ยครับ
ได้สุดได้
ซอยเนี่ยน่ะ
ไปกินน้อยเดียวนั่น
เอากินบ่หลายเนี่ยน่ะ กินหน่อยเดียวเท่าไหร่กินเทียม
ต้องลงไปก็ได้วะ
เอาชีวิตมันหลอดกันหน่อยเลย
อันนี้ก็คนเปื่อยนะครับนี่คนเปื่อย
เปื่อยตลอดครับเปื่อยเบิดปี
ข้าวเช้าเฮ็ดดีเฮ็ดกินยังเสียบ
พระเอกใหญ่ หัวใจศิลป์นะครับนี่ครับพระเอกใหญ่หัวใจศิลป์ เออสถานการณ์โควิดเป็นจั่งใดแหน่ครับพี่เดี๋ยวนี้
ครับ
วันนี้ติดแปดพันครับ
แปดพันบ้านนี้ติดแปดพันครับมื้อนี้
แปดพัน
เมื่อวานก็แปดพัน
เฮาหมู่เฮาสิรอดบ่นี่
กัดร้อนแล้ว
รอดละที
ผมละรอดอยู่แต่ผู้ไทยเนี่ยแจ็คกี่รอดบ่รอด
รอดละทีเมื่อวานเมื่อก่อนยังยัง
อันใดก็แนวกินเฮาแนวแก้โควิดพวกเฮาได้อันใดก็พี่
ฮะ นี่นี่นี่
เออว่าไง
น้ำขิงน้ำขิง
อ๋อนี่เนาะครับเนาะ
นี่แหละครับ
อืมอันเฮาอาศัยนี่แหละครับ
เวลาแนวแนวรอดกับจังซี่ล่ะนี่ขิงเด้อนี่ขิงนี่ขิง
ต้มน้ำขิงกินเนาะ
นี่ขิงครับขิงคือ
ถ้าป่วยมาเนี่ยเขาปล่อยเฮาถิ้มพู้นเดะนี่
แมนเขาบ่ได้สนใจเขาได้เฒ่าแก่อยู่นี่
อืม
ดูแลเจ้าของได้ครับอยู่นี่
อืม
เด้เด้เอากับไป
ไปบ้านไกลเมืองมากครับ
นั่งนั่งรถไฟบ้านนี้เหรอเด้
ดูแลเจ้าของบ้านนี่
เคยไปนั่งรถไฟเหรอเด้
อืม
เขากับเบิ้งเขาก็บอกว่าเบิ้งตัวไผตัวมันเฒ่าแก่บอก
อา
ดูแลตัวเจ้าของเองว่าซั่นว่าเพราะเฒ่าแก่ก็ติดอยู่ครับตอนนี้
จั่งว่าก็พอมีแต่ เถ้าแก่ติดพร้อม
เฒ่าแก่ก็ติดอยู่ตอนนี้
ลูกน้องย้านบ่รอดอยู่ครับ
เฒ่าแก่ก็บ่มาเฮ็ดงานสามมื้อละ
ฮอดบ้านบ่ครับถามแหน่
บ่
บ้านบ่บ่
สถานการณ์แบบนี้
เพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านเราอยู่เขมร
เออ
บ่ คิดฮอดนายกบ่ถาม
บ่
ว้ายขามันเตียน
กินกินฮอดเหล้าอยู่
บ่ครับ
อืมสิไปเอาเงินไอ้คนละครึ่งทางกับเราอะนะ
ยังไงแล้ว
อ๋อคนละครึ่งทาง
เออ
โอ้เฮ็ดธุรกิจร่วมกันบ่เดี๋ยวนี้ครับ
เออเอาคนละครึ่งเนาะ เอาว่าสิให้คนละครึ่ง
มาเฮ็ดงานจั่งใดคือยังยืนเล่นอยู่พี่ขาไขว่ห้างอยู่พู้นครับ
ไหน
ฮึ
กินขาพันกันอยู่
ขาพันกันอยู่นั่นแหม
เมื่อยมันกำลังได้เศร้าเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวสายสายยาแล้ว
อื
นอนขาพันกัน
ม อืม นี่
ลูกค้ากำลังหมดเมื่อกี้นี่
เฮ็ดงานจนจ่อยเบิดแล้วครับเบิ่งนี่ดิ ยังน้อ
เบ่งยังไงก็บอกครับขี้ผัว
ครับ
ไอ้
ฟิตครับ
ระหว่างให้ไปเฮ็ดภาคเกษตรกับเฮ็ดร้านอาหารนี่เอาอันใดครับพี่
ครับ
เฮ็ดกันเอ็นเนี่ยเฮ็ดอันนี้
เอาอย่างดี เอาอย่าง
ฮะ
เอาอย่างดี
ก่อสร้าง
อืม
มันเข้าไปนำอันเดียวกันอยู่บ่บ่แม่นติ
อุ๊ย
อิหยังก่อว่าอิหยังก่อเกษตรกับอันร้านอาหาร
มา
เออเออ
ครับ
แต่สิเฮ็ดก่อสร้าง
เฮ็ดก่อสร้างบ่เดี๋ยวนี้
เออ เออเอาแต่ก่อสร้างได้บ่เกษตรก็บ่มัก
ตกมุกอันนี้ตกมุกเลยตก
เกษตรก็บ่มักร้านอาหาร
อาเอ้า ตอนมานี่
เออ
ตอนมาตัดสินใจจั่งใดคือมาหั้น
ไหน
จั่งใด
เขาเขาตั๋วมา
เขาตั๋วมาบ่เดี๋ยวนี้
เออเขาว่าโอ้เงินดีแฮงว่าซั่น
ถามบางคนนั่นถามบาง
มาฮอดแล้วดีบ่บัด
มา
ดีปะ
ก็เงินก็ดีอะเนาะ
เอาจั่งซี้บ่พอ
เออเงินก็ดีอะเนาะ
พอสิโชว์สลิปได้บ่ครับสิ้นเดือนนี้
เออ
พอได้บ่ครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้
ที่เบิ่งเบิ่งอยู่บ่
ให้แฟนเพจเบิ่งได้นะ
ได้ครับได้ได้
หือ
สำหรับคนที่มาก็เดี๋ยวตายเนาะ
บ่เสียใจเลยแม่นบ่
บ่เสียใจอะเนาะ
โอ้
หาใหม่แล้วเนาะ
แจ๋วแจ๋ว เราเงินหลายเนาะ
เงินเราหลายอยู่แล้วเนาะเงินดีเนาะจังว่า
เงินดีให้เงินดอนเดี๋ยวนี้
มานี่เงินดีเงินดีเนาะ
อืม
เงินดีให้เงินดอน
เออเงินดอนเงินดอน
โอ้ สิ้นเดือนนี่โชว์สลิปเด้อ
เออ
สิ้นเดือนนี้เด้อ
หาอยู่หาอยู่เดี๋ยวหาโซ่ก่อน
อา
นี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่า
โอเคครับ
โอ้ยพอละหวะโดนล่ะจัก
ฮะ
เบิ่งเบิ่ง
นาทีล่ะ
สวดมนต์ข้ามปี
อิหยังหั้น
สวดมนต์ข้ามปี
ข้ามปีกล้วย โอ้ เอาเอาคันคันว่าจั่งซั้นก็ส่ำนี้เด้คันน่ะ
อ่าทำนี่ล่ะจ้ะ
อา
ติดตามด้วยนะครับเด้อ
อืม อา
เบาเล่าเบาเล่า
เอาเว้าอีกครับ
ส่งให้เมีย
เบาเล่าคือเก่าล่ะคนเก่าคนเดิม
เว้าอีก อา เว้าอีก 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 เว้าอีก
เบาเล่าคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็ติดตามกันหลายๆด้วยครับเด้อคิดฮอด
ครับผม ช่วงหลังหลังมานี่บ่าวลาว
คิดฮอดทุกทุกคนนะครับบ่ได้ลงคลิปโดนล่ะ
อืม
คิดฮอดคือเก่าครับ
บ่าวลาว เว้า เว้าเก่งขึ้นนะครับ <laughs> ครับผม
คิดฮอดคือเก่าเด้อครับเด้อบ่สุทุกคน หายหน้าหายตาโดนติดโควิดโอ้ยบ่แม่น
สวัสดีครับ